สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มี งานชุดใหม่ที่เป็ดนักล่ากำลัง ขึ้นงานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมาให้ดูกัน หลักๆคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอ ร่อง CZ 452 นะครับ ชิ้นงานที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย สีออกเป็น คล้ายๆลายไฟ เป็นไม้ ชิงชัน เป็นไม้ชิงชันนะครับ รอบก่อนที่เราดูกันคลิปที่แล้ว เป็นไม้มะลิดนะครับ สีไม้มะลิดใครชอบสีเข้มๆเนาะ สีเข้มๆมีลวดลาย สลับ น้ำตาลอมชมพู ไม้มะลิด ตอนนี้เป็ดนักล่ากำลังทำร่องที่จะวางชุดยิง CZ 452 CZ เบอร์โนมอส 2E นะครับซึ่งเป็นบล็อกเดียวกัน สามารถ ลงล็อก ได้ตรงรุ่น ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้ไม้มะลิด ตัวนี้เป็นไม้ นี่รูปน้ำมานะครับ เป็นเทคนิคของ พ่อค้าไม้ เป็นไม้ ชิงชันที่ได้มาจาก ทางภาคเหนือ ช่วงนี้ไม้ชิงชันสั่งเข้ามาหลายตัวแต่ที่ทำไว้ ก็จะเป็น ร่อง CZ 452 นะครับนี่เลยร่องเดียวกันเลย เป็นพันท้ายที่ มีรูปร่าง มิติที่ เพียวบางนะครับเพียวบาง กระโจมหน้ายาว หุ้ม ลำกล้อง ยาวกว่าปกตินะครับ รูปทรงเพียวยาวสวย ส่วนใหญ่งานที่เป็ดนักล่าเอามาให้ชมเนี่ยจะเป็นงานว่าง ตอนนี้กำลัง เริ่มขั้นตอน แกะรูปทรงแล้วก็ ลามมาถึง การทำร่องวางชุดยิงนะครับ เป็นงาน CNC นะครับ ตัวนี้เป็นงานก่อนหน้านี้นะครับ มีติดลายเสือแต่ก็ไม่เยอะ ตัวนี้เป็นไม้อะคาเซียนะครับ น้ำหนักเบากว่าไม้ ชิงชัน ออกสีเหลืองทอง ตัวนี้บางมากนะครับ เป็นปืนที่เน้นความคล่องตัวน้ำหนักเบา เพียวนะครับ แหลมเพียวเลยนะครับ ตรงนี้แคบมาก ปกติช่วงกะโหลกตรงนี้จะกว้างอยู่ประมาณ 42 มิล ถ้าเป็นมาตรฐานเขาจะกว้างอยู่ 46 มิลนะครับ ตัวนี้บางกว่าเยอะนะครับ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งลูบน้ำจนแห้งหมดแล้ว เอาฝั่งนี้แล้วกัน นี่อีกพันท้ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไม้ชิงชัน ลวดลายสวยมากนะครับ มีตาไม้เยอะ ตัวนี้เป็นทรงวามินนะครับ แต่ก็ทำเป็นกระโจมหน้ายาว ปกติมันจะถึงแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่านี่ต่อยาวมาอีก 2 นิ้วนะครับ อีก 5 เซน ประคองลำกล้องให้ยาวขึ้น เป็นไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 44 มิลนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับขนาดมาตรฐาน น้ำหนักก็จะเยอะขึ้น ตัวนี้ไม่ได้แกะลวดลายนะครับ โชว์ลายไม้ตรงๆ ไม่ได้แกะลวดลายเลย มีงานไม้สาทรนะครับ ติดกระพี้มีตา มีวงปี แกะ checker ตัวนี้เป็นรุ่นลักนะครับทำ2ตัวให้ FC เลือกล้วงเนื้อไม้เพื่อลดน้ำหนักกระโจมหน้าทำ bedding เพื่อให้กะโหลกวางได้กระชับแน่นนะครับทำ bedding ทำตอพิลล่าทองเหลืองความโต 5.5 มิล เป็นรูที่ฟิตกับน็อตนะครับทำให้การยึดเรียกว่าไม่ขยับโยกเยก เป็นสเปคปืนแข่งขัน เป็นบล็อกวางของ CZ 457 ลำบางนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เสร็จแล้ว มันเป็นงานติดกระพี้นะครับ พอดี เจ้าของงาน เลือกอีกตัวหนึ่งไปซึ่งเป็น งานที่แก่นล้วนนะครับมันจะดำไปเลย ตัวนี้มันจะมีเป็น รอยด่างอยู่ ขอบบน ก็เป็นว่าเขาเลือกไป1ตัวตอนนี้ยังว่างอยู่อีก1ตัวนะครับ แกะสลักว่า CZ 457 ลัก.22 ไรเฟิลนะครับ ตัวนี้ 4,000 นะครับราคารวมส่งไม้สาทร เอางานที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ มาให้ชมกัน อ๋อเอาตัวนี้ก่อน ลืมให้ดูตรงเนี้ย ต่อพันท้ายด้วย ไม้พยุงแล้วก็ยางพารานะครับ อะคริลิกขั้น ส่วนพันท้ายนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ อีกเจ้าหนึ่งที่สั่งทำก็คือ เป็นไม้ ผมเรียกว่าไม้อะไรเมื่อตะกี้ ไม้ชิงชันโอ้แม่กว่าจะนึกออก <laughs> สังเกตตา เป็นการวางตำแหน่ง รูปทรงของปืนตั้งแต่เริ่มต้นเป็นแผ่นไม้นะครับ สั่งแผ่นไม้มา เราก็นึกภาพว่าเราจะเอาตาไม้เก็บไว้ตรงจุดไหนบ้างนะครับ ชุดนี้เป็นงานสั่งทำ วาง ชุดยิง CZ 457 วามินนะครับ เป็นทรงวามินแล้วก็ใส่ลำกล้องแบบหนาเป็นลำกล้อง วามิน งานจะส่งพรุ่งนี้นะครับตัวนี้ จะบอกว่า ไม้ ชิงชันจากทางเหนือจะมีโทนสี อ่อนๆนิดนึงนะครับลวดลายจัดๆแบบนี้ พิเศษก็คือ เจ้านี้ คิดบวกราคาเพิ่มไปอีก500 บาทนะครับ ให้เอา ไม้ชิ้นเดียวกันนะครับ แกะสลักเป็น ยางรองพันท้ายไม่เอานะครับ อันนี้เอาเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน เมื่อสักครู่นะครับ แผ่นนี้ตัดออกมานี่แล้วเอาไปแกะสลัก ให้มันเป็นรูปทรงของ ยางรองพันท้าย ทำยากนะครับเพราะว่าเราต้อง เผื่อระยะ โดยเฉพาะ จากจุดที่เป็น หน้า ไกปืนอุปกรณ์ตัวเนี้ย ให้มาถึง ตรงที่ รองไหล่เนี่ย ให้ได้ระยะที่เจ้าของปืนกำหนดใครตัวสูงตัวสั้น มาตรฐานจะอยู่ที่36 เซนนะครับ แต่เจ้าของปืนกำหนดให้ยาวอยู่37 เซนนะครับ เขาตัวสูงนะครับเจ้าของปืนตัวสูง น่าจะ180หรือ178วันนั้นคุยกัน เขาก็เลยขอยาวๆเคยมีทำยาวสุดก็คือ39 เซน นั้นยาวสุด สวยๆเลยนะครับ แต่เป็นปืนโชว์นะครับถ้าไปกระแทกกับ แข็งๆเนี่ย ไม้เนื้อไม้ชิงชันเนี่ยมันเปราะ แข็งเปราะ มันอาจจะแตกเร็ว อันนี้เจ้าของปืนอายุเยอะแล้วนะครับเน้นไปวางโชว์มากกว่านะครับ เจาะรูสายสะพายให้ก็ไม่รู้จะได้สะพายหรือเปล่า ตามลูกค้าสั่งนะครับ โอเค เนาะ ใครอยากได้ผลงานหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ประสานมาได้ ในช่องทางติดต่อที่เป็ดนักล่าโชว์ไว้ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ คลิปนี้ ฝากไว้ ที่ พานท้ายปืนลูกกรดนะครับของเป็ดนักล่า ที่ทำขายอยู่ช่วงนี้ ขอบคุณที่ รับชมคลิปของเป็ดนักล่าจนจบครับ สวัสดีครับ